เอาละครับกระสีผมมาพบไปแล้วผมกระพิใจรับปบขัดลอกปัสสาวะนะผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ถึงตอนที่ สองพันสองร้อยสามสิบ นะครับผมเอาละครับเรื่องการสาระผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ ในตอนนี้เย่เทียนได้กลายเป็นบัมพรุษบังขั้นเจ็ดที่แท้จริงแล้วและเขายังได้ควบแน่นดอกไม้แห่งชีวิตขั้นเก้าขึ้นมาอีกด้วยนอกจากนี้ดอกไม้แห่งชีวิตขั้นเก้าของเขายังคงเป็นดอกไม้แห่งชีวิตขั้นเก้าที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุดเมื่อเขาเข้าสู่ขอบเขตบัมพรุษบังขั้นแปดภายในอนาคตเขาจะต้องทำการควบแน่นดอกไม้เต่าต้นกำเนิดขั้นเก้าขึ้นมาให้ได้และด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่จะสามารถสร้างรากฐานที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาได้หลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งเย่เทียนก็ทำให้รากฐานการเพาะของเขามีความมั่นคงจะสมบูรณ์เขานั้นอยู่ในขอบเขตเริ่มต้นของบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดปัจจุบันความแข็งแกร่งของเขานั้นพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าบรรพบุรุษเต่าที่อยู่ในขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบังขั้นที่เจ็ดอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาแต่แน่นอนว่าเขายังคงไม่สามารถเอาชนะบรรพบุรุษบังขั้นที่แปดในขอบเขตออนแอตาจากนั้นเย่เทียนก็ทำการทดสอบการรับการชีวิตของเขาภายในหอคอยขั้นกลางกัวซัวในไม่ช้าผลการทดสอบก็ได้ปรากฏขึ้นมาขอบเขต สิบห้าจุดแปด ได้รับการชีวิตของเขาได้รับการยกระดับจากขอบเขต เก้าจุดเก้า เป็นขอบเขต สิบห้าจุดแปด ซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับครั้งใหญ่หากข้าสามารถยกระดับรากฐานการเพาะของตัวเองไปสู่ขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบังคับที่เจ็ดข้าก็มีความหวังที่จะยกระดับการชีวิตของข้าไปถึงขอบเขตที่มากกว่า ยี่สิบ ตาแต่แน่นอนว่าในปัจจุบันการยกระดับชีวิตนั้นมันไม่ได้มีความหมายสิ่งที่สำคัญก็คือการยกระดับรากฐานการเพาะในวันต่อมาเย่เทียนได้ใช้ทรัพยากรในร่างกายของเขาเพื่อทำการปรับปรุงรากฐานการเพาะและด้วยการใช้ทรัพยากรตะวันป่ารากฐานการเพาะของเย่เทียนจึงค่อยๆเพิ่มขึ้นเช่นกันต้องบอกเลยว่าการยกระดับรากฐานการเพาะของบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดนั้นช้าไปอย่างมากแม้ว่าจะมีทรัพยากรมากเพียงพอแต่การยกระดับไปถึงขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดได้อย่างรวดเร็วนานมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แม้แต่ศักยภาพของเย่เทียนก็ยังไม่อาจที่จะเอาชนะได้แต่การพัฒนารากฐานการเพาะของเขานั้นมันไม่ได้มีข้อดีใดๆดังนั้นเขาจึงคล้ายกับบรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดคนอื่นของหอคอยเก้าชั้นที่จะสามารถยกระดับรากฐานการเพาะของตัวเองได้ขึ้นมาทีเล็กทีน้อยหากเขาต้องการยกระดับรากฐานการเพาะของเขาไปถึงขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษจำบังขั้นที่เจ็ดมันไม่สามารถบรรลุได้หากไม่ใช้เวลามากกว่าหลายร้อยล้านล้านยุคดึกดำบรรพ์แต่แน่นอนว่าถ้าหากเขาได้รับสมบัติประเภทที่สามารถปรับปรุงรากฐานการเพาะของเขาได้อย่างรวดเร็วเขานั้นจะสามารถทดเวลา ในการยกระดับรากฐานการเพาะของเขาได้หลายปีได้ผ่านไป พริบตาเดียวหลายพันล้านลูกดึกดำบรรพ์ก็ได้ผ่านไปในขณะนี้รากฐานการเพาะของเย่เทียนยังคงอยู่ในขอบเขตเริ่มต้นของบรรพบุรุษจำบังขั้นที่เจ็ดแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากแม้ว่าจะเป็นเพียงเพียงสุดหรือความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขามันนั้นแข็งแกร่งมากกว่าเดิมแต่อย่างไรก็ตามเขายังคงอยู่ห่างไกลจากขอบเขตขั้นกลางของบรรพบุรุษจำบังขั้นที่เจ็ดและในวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ขอบเขตเทือกเขาทมิฬภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่รังโบราณขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นและหมอกสีดำที่ไร้ที่สิ้นสุดก็ได้ปกคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่และแม้แต่ส่วนเล็กๆของพื้นที่ขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่ก็ได้ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำและรังโบราณขนาดใหญ่นี้ก็ซ่อนอยู่ในหมอกสีดำดังกล่าวในตอนแรกบรรพบุรุษเต่าของขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่ไม่ได้ค้นพบสถานที่แห่งนี้แต่บรรพบุรุษเต่าบางคนได้ทำการค้นหาโอกาสใกล้กับภูเขาทมิฬเป็นครั้งคราวพวกเขาจะได้ค้นพบรังโบราณดังกล่าวบรรพบุรุษเต่าจำนวนมากพยายามที่จะสำรวจรังโบราณแห่งนี้แต่พวกเขาได้พลาดพลั้งไปทีละคนทันใดนั้นบรรพบุรุษเต่าจำนวนมากก็ได้เกิดความหวาดกลัวและไม่กล้าที่จะเดินทางเข้าไปต่อมาบุตรบันจบันหนึ่งจึงได้เดินทางมาในที่แห่งนี้แต่พวกเขาก็ได้พบว่ารังโบราณแห่งนี้ได้ดึงดูดวัตถุโบราณที่ดำบันมาเป็นจำนวนมากซึ่งมันเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่จะเข้าไปในรังโบราณแห่งนี้แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ข้ามผ่านกระสู้จุพักหนึ่งบรรพบุรุษจำบังขั้นแปดครึ่งขั้นจำบันหนึ่งก็สามารถเข้าใกล้กับรังโบราณขนาดใหญ่แห่งนี้ได้แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาพบว่าตัวเองไม่สามารถเข้าไปในรังโบราณได้รังโบราณแห่งนี้มีข้อจำกัดมีเพียงบรรพบุรุษเต่าในขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบังคับเจ็ดเท่านั้นที่สามารถเดินทางเข้าไปได้ด้วยเหตุนี้ก็รังยิ่งใหญ่ภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่จึงได้ทำการรวบรวมบรรพบุรุษในวังขั้นที่เจ็ดและส่งพวกเขาไปจางรังโบราณแห่งนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วรังโบราณขนาดใหญ่เช่นนี้มันก็ตั้งอยู่ในที่แห่งนี้การที่จะปล่อยมันทิ้งไปคงไม่ได้เป็นเรื่องดีและรังโบราณขนาดใหญ่แห่งนี้ก็เป็นทั้งอันตรายและโอกาสบางทีรังโบราณอาจจะมีซีดีมากมายอยู่ภายในนั้นและมูลค่าของมันอาจจะเกินกว่ารังโบราณพิเศษใดแห่งดังรังโบราณไม่ได้สามกอตาแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผ่านไประยะเวลาหนึ่งบรรพบุรุษระบังขั้นเจ็ดต่างก็ทำการหลบหนีออกมา ดังนั้นส่วนหนึ่งของข้อมูลเกี่ยวกับรังโบราณแห่งนี้จึงได้รับการสำรวจแม้ว่าจะมีสิ่งดีมากมายภายรังแห่งนี้ก็ตามแต่มันก็มีอันตรายไปอย่างมากเช่นกันมันมีโบราณวัตถุดำบรรพ์มากมายที่เทียบได้กับขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบังคับที่เจ็ดดังนั้นพระพุทธเจ้าสนใจจึงไม่สามารถต้านทานมันได้หากไม่มีบุญบังขั้นเจ็ดอย่างเพียงพอที่จะทำการเดินทางเข้าไปมันก็ไม่ทันที่จะจุดจางโบราณวัตถุดึกดำบรรพ์เหล่านี้ได้ในตอนแรกรังโบราณแห่งนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดผลกระทบมากนักแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปรังโบราณแห่งนี้ก็ได้ทำการขยายตัวออกไปมันจึงเริ่มดึงดูดความสนใจของพระสว่างทะเลอันยิ่งใหญ่และหอคอยขั้นต่ำทะเลอันยิ่งใหญ่ก็ได้ส่งข้อมูลดีไปยังบุคคลเบื้องสูงของหอคอยเก้าชั้นณขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของพระราชวังทะเลอันยิ่งใหญ่และกำลังอื่นๆกำลังทำการหารือกันอยู่ในที่แห่งนี้และแม้กระทั่งส่งขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบังคับที่จัตุบันป่ามาทำการเฝ้าระวังบริเวณใกล้เคียงกับเทือกเขาทมิฬและทำการสร้างฐานที่มั่นขึ้นมาภายในที่แห่งนี้เพื่อทำการรับผิดชอบในการปกป้องสถานที่แห่งนี้เอาไว้ในเวลานี้พวกเขาไม่สนใจโอกาสที่นี้อีกต่อไปแต่พวกเขากังวลว่ารังโบราณแห่งนี้จะก่อให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงกับขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่รังโบราณแห่งนี้มันจะขยายตัวออกไปเรื่อยๆซึ่งไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนแต่มันจะต้องขยายตัวอีกครั้งหลังจากที่ใช้เวลานานยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากรังโบราณมีขนาดใหญ่เท่าไรโบราณวัตถุที่ทำปันที่ที่กำเนิดขึ้นมาภายในก็จะยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้นและเมื่อถึงเวลานั้นบรรพบุรุษเต่าของขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่จะไม่สุดทางมันเอาไว้ตาดังนั้นบรรพบุรุษเต่าของขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่จึงได้เตือนตกเราพวกเขาไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนมีรังโบราณขนาดใหญ่ที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องภายในเทือกเขาทมิฬภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่อย่างนั้นเลยเย่เทียนนั้นรู้สึกตกใจเล็กน้อยรังโบราณจะทำการขยายตัวออกไปซึ่งเขาไม่เคยเห็นเรื่องนี้มาก่อนแต่อย่างไรก็ตามหอคอยเก้าชั้นนั้นรู้ความลับมากมายเย่เทียนได้ทำการตรวจสอบเพียงแค่เล็กน้อยเขาก็รู้ว่ามันเป็นรังโบราณประเภทใดที่ได้ปรากฏอยู่ในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่รังโบราณที่กำลังเติบโตอย่างนั้นเถอะจากที่เขียนได้ทำการศึกษารังโบราณประเภทนี้มันมีมูลค่าสูงและหายากไปอย่างมากถ้าหากไม่สามารถระงับการขยายตัวของรังโบราณปล่อยให้มันเติบโตขึ้นมาอย่างเต็มที่มันจะทำลายขอบเขตพื้นที่ขนาดใหญ่ในที่สุดและมันจะกลับคืนสู่ทะเลโบราณที่ดำปันในเวลาต่อมาเย่เทียนได้ทำการปรึกษากับบรรพบุรุษเตาดาศักดิ์สิทธิ์และถามว่าจะสามารถทำลายรังโบราณที่กำลังเติบโตนี้ได้อย่างไร บรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นแปดไม่สามารถเข้าสู่รังโบราณที่กำลังเติบโตได้แม้ว่าจะทำการโจมตีรอบนอกก็ตามมันก็ไม่สามารถทำอะไรกับรังโบราณได้อย่างในที่สุดจะต้องเป็นบรรพบุรุษบังขั้นเก้าครึ่งขั้นหรือบรรพบุรุษบังขั้นเก้าถึงจะสามารถทำลายรังโบราณนี้ได้แต่พวกเราจะไม่ทำการเคลื่อนไหวหากพวกเราทำเช่นนั้นมันจะไปกระตุ้นการมีอยู่ของความหวาดกลัวในทะเลโบราณที่ดำปันซึ่งข้าเก่งป่ามันจะนำไปสู่สงครามและเมื่อสงครามเกิดขึ้นขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่คงจะไม่สามารถต้านทานมันได้และคงจะถูกทำลายลงเราทำได้เพียงมองดูรังโบราณนี้ขยายตัวต่อไปอย่างนั้นเหรอเย่เทียนถึงกับขมวดคิ้วไม่มันยังมีวิธีการทำลายรังโบราณที่กำลังเติบโตอยู่ซึ่งมันสามารถอาศัยบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดได้เท่านั้นส่งบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดจำนวนมากเข้าไปรังโบราณที่กำลังเติบโตและทำการสังหารโบราณวัตถุจำเป็นจำนวนมากจากนั้นก็ปลูกต้นไม้คืนกินชนิดพิเศษซึ่งเป็นต้นไม้คืนกินชีวิตที่รับการวิจัยโดยกองกำลังขั้นสูงซึ่งมันเป็นพืชชนิดพิเศษที่รับการวิจัยมาจากโบราณวัตถุที่ดำปันพวกมันสามารถดูดซับแหล่งต้นกำเนิดของรังโบราณที่กำลังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องแต่อย่างไรก็ตามเมื่อต้นไม้แห่งการคืนชีวิตได้ถูกปลูกขึ้นแล้วโบราณวัตถุจำปันจะเข้ามาทำการโจมตีจะบาข้างเพราะมันตามต้องการที่จะทำลายต้นไม้ดังกล่าวตามใจเจ้าแต่ไม่สามารถต้านทานมันได้ต้นไม้คืนกินชีวิตจะทำการยับยั้งการเติบโตของรังโบราณที่กำลังเติบโตและในที่สุดรังโบราณที่กำลังเติบโตจะถูกทิ้งและเหลือเพียงรังโบราณขนาดใหญ่ทั่วไปเท่านั้นแม้แต่การกินกินของต้นไม้กลืนกินพลังชีวิตก็จะทำการผลิตผลผลไม้แห่งการกินกินขึ้นมาผลไม้ดังกล่าวมันสามารถช่วยยกระดับการบ่มเพาะและขอบเขตพลังชีวิตได้มันมีผลต่อบรรพบุรุษบังขั้นแปดแม้แต่บุรุษบังขั้นเก้ากึ่งขั้นอย่างเช่นพวกเรายังสามารถยกระดับพลังชีวิตของพวกเราได้เมื่อบรรพบุรุษตาดาสิทธิ์ได้พูดเช่นนี้เย่เทียนก็สามารถเข้าใจได้ในเวลานี้บรรพบุรุษตาดาสิทธิ์ได้กล่าวขึ้นมาอีกครั้งว่ารังโบราณที่กำลังเติบโตใดๆก็ตามมันจะมีทรัพยากรพิเศษบางอย่างอยู่ภายในนั้นและในขณะนี้รังโบราณที่กำลังเติบโตภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่ข้อมูลของมันยังไม่แพร่กระจายออกไปซึ่งหอคอยเก้าชั้นจะส่งกลุ่มบุตรบังคับที่เจ็ดเข้าไปภายในที่นั้นก่อนเจ้าสามารถเข้าไปได้เช่นกันและอาจจะมีผลลัพธ์ที่น่าทึ่งเกิดขึ้นเย่เทียนพยักหน้าอย่างเข้าใจ ณขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่เย่จะเดินทางกลับมาและนำบรรพบุรุษเตาชิงชวนกลับมาด้วยบรรพบุรุษเตาชิงชวนเป็นบรรพบุรุษบางขั้นแปดสำคัญและเขายังเข้าใจเตาต้นกำเนิดขันกาความแข็งแกร่งของเขานั้นทรงพลังไปอย่างมากการนำบรรพบุรุษเตาชิงชวนมาอยู่ข้างกายของเขาอย่างน้อยมันก็อาจจะสามารถหลีกเลี่ยงปัญหาบางอย่างได้บรรพบุรุษเตามิงกูรังโบราณภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่สถานการณ์ในตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เขียนเดินทางกลับมาเขาก็ได้พบบรรพบุรุษเตามิงกูผู้นำหอคอยชั้นล่างขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่บรรพบุรุษเตามิงกูได้ทำการกล่าวขึ้นมาอย่างจริงจังว่าข้าเคยไปภายในที่แห่งนั้นแต่ไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้ดังนั้นข้าจึงสามารถทำได้เพียงทำความสะอาดโบราณวัตถุที่ดำปันที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับรังโบราณเท่านั้นแต่ที่นั่นดึงดูดโบราณวัตถุที่ดำปันที่เทียบได้กับอาวุธบางขั้นที่แปดในขอบเขตอ่อนแอดังนั้นข้าจะทำการล่าถอยแม้ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นจะแข็งแกร่งไปอย่างมากแต่การสังหารโบราณวัตถุที่ดำปันที่เทียบได้กับบรรพบุรุษบางขั้นแปดแต่อ่อนแอนั้นก็เป็นเรื่องยากไม่เช่นกันดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงยอมแพ้ต่อมาที่เทียนก็เรียนรู้บรรพบุรุษเตามิงส่วนป่าภายในปัจจุบันนับตั้งแต่ที่เขาเป็นทะเลอันยิ่งใหญ่ได้ส่งบรรพบุรุษบางขั้นเจ็ดตะวันดึงเข้าไปในรังโบราณที่กำลังเติบโตมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครถูกส่งไปยังที่แห่งนั้นยกเว้นเพียงแค่การสอดแนมสถานการณ์ในบริเวณใกล้เคียงเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามมีบรรพบุรุษเตารวมตัวกันอยู่ในที่นั้นมากขึ้นเรื่อยๆหากไม่มีการจัดรูปแบบค่ายกลเพื่อทำการปกปิดบรรพบุรุษเตาเหล่านี้อาจจะทำการดึงดูดบรรพบุรุษเตาผู้ทรงพลังจำแดนไปทั่วภายในทะเลสีดำอันเงียบสงบได้หลังจากนั้นไม่นานบรรพบุรุษจำบันจบนป่าของหอคอยเก้าชั้นก็ได้เดินทางข้ามผ่านมาอย่างหอคอยชั้นล่างของเขตทะเลอันยิ่งใหญ่และมาถึงเขตแดนของเทือกเขาทมิฬอย่างรวดเร็วในขณะนี้ยกเป็นหอคอยเก้าชั้นก็รังชั้นนำอื่นๆอีกหลายแห่งได้รับข้อมูลที่ช้ากว่าปกติดังนั้นบุตรบังขั้นเจ็ดจึงยังไม่ได้ส่งเข้ามาแต่แน่นอนว่าจำนวนของบุตรบังขั้นเจ็ดที่ถูกส่งมาโดยหอคอยเก้าชั้นนั้นไม่ได้มีจำนวนมากนักมันถูกส่งมาเพียงไม่กี่พันคนเท่านั้นแต่บรรพบุรุษจำบังขั้นเจ็ดหลายพันคนนี้ล้วนแต่เป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการพวกเขาแต่ละคนนั้นท้าทายสวรรค์เป็นอย่างมากและประสิทธิภาพในการต่อสู้ของพวกเขาก็เป็นที่หวาดหวั่นบรรพบุรุษดาวบางคนอยู่ในขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษบังขั้นที่เจ็ดพวกเขาทรงอำนาจยิ่งกว่าบุรุษบังขั้นแปดภายในขอบเขตทะเลอันยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำและผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขาก็ยังสามารถสังหารบรรพบุรุษบังขั้นแปดถึงขั้นเหล่านี้ได้ในทันทีเมื่อเทียบกับพวกเขาแล้วความแข็งแกร่งของเย่เทียนภายในปัจจุบันนั้นอ่อนแอมากเกินไป แต่อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้กังวลว่าเขาจะร่วงโรยความสามารถในการใช้ชีวิตของเขานั้นบรรพบุรุษบางขั้นแต่คนอื่นไม่สามารถเทียบได้นี่เป็นข้อได้เปรียบของเขาณภายนอกทางโบราณที่กำลังเติบโตภายในฐานทัพแห่งหนึ่งเย่เทียนและบรรพบุรุษเตาชิงชวนเดินทางมาในที่แห่งนี้และได้พบกับบรรพบุรุษเตากูซานภายในที่แห่งนี้บรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบท่านเดินทางมาแล้วบรรพบุรุษเตากูซานได้กล่าวมาอย่างเคารพในตอนนี้สถานะและความแข็งแกร่งของเย่เทียนนั้นมันไม่สามารถที่จะกลับภายในอดีตอีกต่อไปดังนั้นเขาจึงให้ความเคารพต่อเย่เทียนเป็นอย่างมากบรรพบุรุษเตากูซานเตาต้นกำเนิดของเจ้ากำลังจะไปถึงขอบเขตขีดจำกัดแล้วอย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าอีกไม่นานเจ้าจะสามารถกลายเป็นบรรพบุรุษจบางขั้นแปดตาข้าขอแสดงความยินดีเอาไว้ล่วงหน้าเย่เทียนได้กล่าวแสดงความยินดีความสำเร็จของข้านั้นมันไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึงเมื่อเทียบกับบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบบรรพบุรุษเตากูซานได้กล่าวมาจงรวดเร็วและในเวลาเดียวกันเขานั้นก็อยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยว่าเรื่องที่เต๋าต้นกำเนิดของเขากำลังจะไปถึงขอบเขตขีดจำกัดเย่เทียนสามารถร่วงรู้ได้อย่างไรใช่แล้วเพราะสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ เต๋าต้นกำเนิดแห่งจุดจบของเย่เทียนได้ไปถึงระดับขีดจำกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วภายในขอบเขตเต๋าต้นกำเนิดเย่เทียนนั้นมีระดับที่สูงมากกว่าเขาและเนื่องจากเขาใกล้ที่จะยกระดับผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วออร่าเต๋าต้นกำเนิดบนร่างกายของเขาจึงยากที่ทำการปิดซ่อนแต่เย่เทียนแต่เย่เทียนจะสามารถมองทะลุมันได้ในชั่วพริบตาหลังจากนั้นไม่นานบรรพบุรุษเตากูซาก็ได้สังเกตเห็นถึงการมีอยู่ของบรรพบุรุษเตาชิงชวนที่อยู่ข้างๆของเย่เทียนและยังมีลูกศิษย์ของเย่เทียนอีกด้วยเขาสัมผัสได้ถึงออร่าของบรรพบุรุษเตาชิงชวนซึ่งมันแข็งแกร่งมากกว่าเขาไปอย่างมากแน่นอนอยู่แล้วว่าบุคคลผู้นี้จะต้องเป็นบรรพบุรุษเตาที่เข้าใจเตาต้นกำเนิดขั้นกลางบรรพบุรุษเตากูส่วนได้กล่าวไปในใจบรรพบุรุษเตาชิงซานได้ติดตามเย่เทียนเหมือนกับคนรับใช้ดังนั้นเขาจึงคิดขึ้นมาว่าสมาชิกอย่างเป็นทางการที่มีสถานะระดับสูงภายในหอคอยเก้าชั้นควรจะมีคนรับใช้ดังนั้นบรรพบุรุษเตาชิงซานจะต้องเป็นคนรับใช้ของเย่เทียนเมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็ถึงกับต้องสูดหายใจเข้าลึกๆบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบมีบรรพบุรุษบางขั้นแปดครึ่งขั้นที่เข้าใจแต่ต้นกำเนิดขั้นเก้าเป็นคนรับใช้อย่างนั้นเหรอเขาคิดว่าความแข็งแกร่งและสถานะปัจจุบันของเขานั้นไม่อาจที่ได้กับคนรับใช้ของเย่เทียนแต่ถ้าเขาจะรู้สึกที่จะอ่อนแอเล็กน้อยไม่นานจากนั้นณรังโบราณที่กำลังเติบโต มันก็ได้รวบรวมบรรพบุรุษดำบรรขั้นเจ็ดเอาไว้เป็นจำนวนมากแต่แน่นอนว่ายังมีบุตรบันขั้นแปดของหอคอยเก้าชั้นอีกมากมายที่ทำการนั่งอยู่ภายในที่แห่งนี้เพื่อทำการป้องกันไม่ให้โบราณวัตถุจำบันที่สว่างปรากฏขึ้นแม้แต่การปิดตัวตนของบรรพบุรุษบังคันเก้าครึ่งขั้นก็อาจจะมีความรู้ได้เช่นกันที่พวกเขาจะทำการหลบซ่อนตัวเอาไว้ในไม่ช้าบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดเหล่านี้ก็พร้อมที่จะเข้าสู่รังโบราณที่กำลังเติบโตบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดได้เดินทางเข้าสู่มักซีตามและบรรพบุรุษบังขั้นแปดและขั้นแปดครึ่งขั้นเหล่านั้นก็มีหน้าที่ในการเก็บกวาดโบราณวัตถุที่ดำบรรเหล่านี้เพื่อเคลียร์ทางให้กับบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดเย่เทียนไม่ได้มีส่วนร่วมกับบรรพบุรุษบังขั้นเจ็ดหอคอยเก้าชั้นเขาได้ทำการเคลื่อนไหวเพียงลำพังก่อนที่จะเข้าไปในรังโบราณที่ดำบรรแห่งนี้บรรพบุรุษเตาชินส่วนได้ทำการก่อตั้งโบราณวัตถุที่ดำบรรรอบตัวของเย่เทียนในไม่ช้าเย่เทียนก็เดินทางมาถึงทางเข้าของรังโบราณบรรพบุรุษเตาชินส่วนเจ้าอยู่ใกล้ๆข้าเย่เทียนได้ทำการออกคำสั่งได้ขอรับบรรพบุรุษเตาแห่งจุดจบบรรพบุรุษเตาชินส่วนได้กล่าวมาด้วยความเคารพเย่เทียนที่เดินทางเข้าสู่รังโบราณที่กำลังเติบโตและในไม่ช้าเขาเนี่ยก็ได้พบโบราณวัตถุที่ดำบรรจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่ของพวกมันต่างก็อยู่ในขอบเขตบรรพบุรุษบังขั้นที่เจ็ดดังนั้นแรงกดดันของเย่เทียนที่รับนั้นจึงไม่ได้มากเกินไปเย่เทียนได้ทำการโจมตีด้วยพลังทั้งหมดของเขาและได้ใช้ทักษะปรมาจารย์เต่าตะคนเด็กพิธีสูงสุดนั่นก็คือหอกทองคำแห่งจุดจบเพื่อสังหารโบราณวัตถุจำปันในบรรดาโบราณวัตถุจำปันที่ประโยชน์ต่อเย่เทียนเขานั้นจะทำการเก็บพวกมันเอาไว้เพราะอย่างไรก็ตามโบราณวัตถุจำปันบางชิ้นนั้นมีความพิเศษไปอย่างมากและมีพละกำลังที่น่าสะพรึงกลัวแม้แต่เย่เทียนก็ยังไม่สามารถสังหารพวกมันได้ในทันทีเย่เทียนถึงได้เพียงที่จะหลีกเลี่ยงพวกมันเท่านั้นเพราะมันเป็นการเสียเวลาเปล่าและในวันนี้เย่เทียนได้พบกับโบราณวัตถุที่ดำปันที่มีลักษณะคล้ายกับเชือกทองคำภายในรังโบราณแห่งนี้ซึ่งมาทำให้เขามีความสุขไปอย่างมากมันเป็นโบราณวัตถุที่ดำปันยาเชือกทองคำโบราณวัตถุที่ดำปันประเภทนี้หายากไปอย่างมากเมื่อคุณทำการสังหารมันตาคุณจะสามารถเก็บเกี่ยวสสารสีทองพิเศษซึ่งสามารถเพิ่มพลังงานของเต่าได้ไปอย่างมากทำให้พลังงานแห่งเต่านั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและยังทำการปรับปรุงคุณภาพของเต่าอีกด้วยภายในหอคอยเก้าชั้นหลักก็มีภารกิจในการได้รับยาเชือกทองคำอยู่ในเวลานี้เจ้เห็นได้ทำการสังหารยาเชือกทองคำและเก็บสสารสีทองในทันทีซึ่งบรรพบุรุษเต่าที่ค้นพบยาเชือกทองคำนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เย่เทียนเท่านั้นแต่ยังมีคนอื่นอีกด้วยและมันยังมีสมบัติดีๆอีกมากมายด้วยเหตุนี้หอคอยเก้าชั้นจึงได้ให้ความสนใจกับรังโบราณที่กำลังเติบโตมายิ่งขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป บัมพรุษจังบังขั้นเจ็ดหอคอยเก้าชั้นก็ได้เดินทางเข้ามาบ้านเรื่อยๆและไม่เพียงเท่านั้นหอคอยเก้าชั้นยังส่งขอบเขตสูงสุดของบำพรุษจังบังขั้นเจ็ดเข้ามาอีกเป็นจำนวนหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมที่จะปลูกต้นไม้แห่งการกินกินชีวิตภายในพื้นที่แก่งกลางของรังโบราณทันใดนั้นโบราณวัตถุที่ดำบันจำนวนไปทั่วก็จะพุ่งมาที่ต้นไม้แห่งการกินกินโชคดีที่บางบุตรเตาหอคอยเก้าชั้นนั้นได้จัดเตรียมรูปแบบค่อยคนเอาไว้เป็นจำนวนมากดังนั้นมันจึงสามารถสกัดกั้นโบราณวัตถุที่ดำบันเหล่านี้ได้ไม่เช่นนั้นภายในเวลาอันสั้นโบราณวัตถุที่ดำบันเหล่านี้ก็คงจะสามารถทำลายรูปแบบไข้กลและทำลายต้นไม้แห่งการกินชีวิตได้เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมขอมาชมกันตอนนี้วันนี้ครับว่าเหตุการณ์ข้าจะไปนั้นจะไปกันแน่ครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขออภัยครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวกันครับผมครับ